ออกมาทางด้านซ้ายธีรวุฒิธีรวุฒิเปิดแล้วจังหวะนี้ ทุบทิ้งได้ครับ ขอเปิดไป ยังมงคลิง อยู่ครับอ้าวแล้วจังหวะนี้เสียบอลไปแล้วครับ คาร์ลอสเอดูโดเอดูโดเกี่ยวติดด้วยครับเอดูโด อยู่ในกรอบเขตโทษผ่านมาอาบูกาซัดโล่งๆลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูปั๊บชาครับ จังหวะควบเข้าเป็นกรอบเขตโทษของคาร์ลอสเอดูโดและนี่ครับ ผ่านเข้ามาให้มูซาบาก้ายิงคนเดียวโล่งๆเลยครับในกรอบเขตโทษ เอาเซโดเจอกับปรัชญาคาร์ลอสพลิ้วหนีสวยครับเข้าเป็นกรอบเขตโทษจังหวะนี้แม่มีเนอกาดยืนดักอยู่แล้วครับและได้ฟาวล์ด้วยครับ ย้อนมาตั้งกันใหม่ที่รัชพลครับ นี่ครับยังแรงไปครับบอลย้อนมาถึงรัชพล รัชพลเตะ จังหวะพลิกของเอดูโดอีกแล้วครับเอดูโด ควบเข้ากรอบไปโทษอีกทีนึงเอดูโดซัดเลยนะลูกนี้ยังติดเซฟรัชพลครับแม่ผ่านกันบล็อกของพักพลมาแล้วนะครับยังติดเซฟของ Ratchaphon Namthong เปิดลูกนี้แม่ หลักไม่ดีเท่าไหร่ครับฟรีคิกของธีรวุฒิชูโลกครับ เปิดฟรีคิกเข้าไปจังหวะนี้บอลหลุดล้นมา บอลไปตั้งกันใหม่ที่รัชพลครับ ซัดด้วยซ้ายเลยครับลูกนี้แม่ต้องเซฟครับแม่ จังหวะเหมือนมีซาบาก้านะครับ จังหวะโยกนี้ทำได้สวยครับ คือหลังที่รัชพลอ้าวเตะลูกนี้แหม่ พล จ่ายมาจังหวะนี้บอลลึกไปถึง Ratchaphon Namthong ครับ บอลยาวของรัชพล ไม่ล้ำหน้านะครับ โมเซียมีพื้นที่ลองซัดเองลูกนี้ก็ยังหลุดกรอบไปครับจะแกะออกไหมต้องคืนหลังย้อนมาตั้งกันใหม่ที่ Ratchaphon Namthong เลย แต่บอลต่อเนื่องก็ ลึกแรงมาถึงอาบาก้าจ่ายมาในกรอบเขตโทษและจังหวะนี้ได้ซัดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่ ดูปั๊บชาครับจังหวะป้ายต่อเข้าไปในกรอบเขตโทษของซาบาก้า แล้วพดุงศักดิ์จับหนึ่งจังหวะแล้วมีเหลี่ยมตวัดยิงด้วยซ้ายลูกนี้ครับ บอลยาวของมอยเซ่ ลึกไปถึงรัชพลน้ำทองครับ สัจจา เปิดยาวลึกมาถึงรัชพล ลีมายิงลูกนี้ฉลับ ฟ้องจะเอาแฮนด์บอลด้วยครับ เปิดโค้งมารัชพลออกมาชกบอลไม่เท่าไหร่ครับแม่ ธีรวุฒิเปิดมาหนนี้ยังทุบทิ้งได้ครับ ไปจังหวะนี้เอ้ารับแล้วโดนชนครับมอยเซ่ ดูจังหวะ เตะมุมก่อนหน้านี้ครับ เปิดมาแล้วเนี่ยครับมือขวาของทางด้านมอยเซ่เบรังทางด้าน Ratchaphon Namthong นะครับ ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะก่อนหน้านี้นะครับ ที่มอยเซ่นี่ถือว่าเป็น ทีเด็ดในลูกกลางอากาศของทีมเยือนครับ นี้เผามาได้หนึ่งแล้วครับ เอโดเจอกับภัคพลเอโดกระชากเข้าไปในกรอบเป็นโทษแล้วซัดเสาแรกเลยครับแม่ ธีรวุฒิซัดเสาแรกแล้วแม่ไคเก้ยังวิ่งมาเคลียร์ได้ทันครับ เปิดไปกลางประตูลูกนี้เข้ามือ Ratchaphon Namthong ไม่พลาดครับ เราจะเปิดยาวเร็วขึ้นหน้ามาเลย บางกอกเอฟซีไปสองต่อสองนะครับก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมบางกอก เอฟ ซี นะครับก็จะไปเยือนพรามแบงคอกวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนทางด้านนนทบุรีเนี่ยพวกเขาจะไปเยือนเกรกคูสายไหมวันพุธที่ ยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับเก็บเพิ่มอีกทีมละแต้มก็มีเป็น ยี่สิบแปด คะแนนครับ